ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว ROV Free Fire Roblox City กันทุกคนทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงราชา1-1ไม่เคยแพ้คอกนะครับอาจจะพี่จะมาสุ่มแชมป์โลกเหมือนเดิมนะครับว่าพี่จะแพ้ไหมครับคือ1-1พี่ไม่เคยแพ้ใครนะครับน้องๆพี่อยากแพ้ว่ะก็มีเดิมพันนะครับ เดิมพันขั้นต่ำนะครับอยู่ที่100 บาทนะครับเดิมพันขั้นต่ำก็คือโอนมาก่อนนะครับโอนมาก่อนแล้วก็ยังไง โอนมาก่อนแล้วก็มาขอเลขห้องนะครับว่าจะเอากี่ตัวสมมติน้องไหวแค่5ตัวก็จำกัดได้5ตัวน้องก็โอนมา500มึงจะเล่นลอเลี้ยวกันทำไมวะ1-1เล่นลอเลี้ยว1-1เล่นตัวโกงๆเงี้ยเล่นฟอร์เรนอย่างเงี้ยคือคอกแล้วเว้ยน้องๆ ไอ้เหี้ยเล่นตัวโกงๆ ไอ้ควาย มึงเล่น1-1มึงจะห้ามเล่นแบบนี้ตัวแบบนี้กันเว้ยน้องๆพี่บอกให้ ตัวมันคอกครับมันไม่ได้โชว์ฝีมือครับ เหี้ย1-1มันเล่นตัวแบบนี้สภาพ
จะปรากฏตัว
โง่เปล่าวะ
3 วินาที
ไอ้เหี้ย1-1มันเล่นลอเลี้ยวอย่างงี้เล่นฟอร์เรนอย่างงี้1-1มึงต้องเอาตัวแบบไอ้เหี้ยเอา sup เอา roam มึงเงี้ย มาเล่นนี่ ไอ้ควายมึงก็เล่นงี้มันจะเก่งไงวะ มานี่มึงอะไอ้ควาย ไอ้เหี้ย skill หนึ่งรัวๆมันจะทำอะไรพี่จะสู้มันได้ไง ไอ้หาลาก กูแต่กูก็ใช้เหลี่ยมอะไม่สนอะ ของ ตัดเลือดดาบใหญ่โอเค ของเส้นนี้แหละจริงเราต้องออกเป็นของแบบ แทงล้วนนะครับเจอเนี่ย เจอนี่เราต้องออกของเป็นแทงล้วนนะครับเอาจริงอะไอ้ลอเลี้ยวอะโคตรเบื่อเลยกด1-1กด1-1เอาลอเลี้ยวเอาแวนเอาฟอเรนอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ใช้ฝีมือในการเล่นเว้ยตัวพวกเนี้ย คือมันเป็นตัวแบบไม่ต้องใช้สมองอะ เข้าใจไหมน้องๆ ตัวมันคล่องไงน้องๆ เข้าใจความหมายพี่ไหม แล้วมึงตายแน่ควาย2 วิมึงเจอกู ลำแล้ววะ ลำแล้ววะ สไลด์ โอ้ไม่ตายวะไอ้เหี้ยมันอยู่ในป้อมด้วย ไอ้เหี้ยตัวก็โกงไอ้ควายไม่ต้องแอคหรอกตัวโง่ครับน้อง ไม่ได้เก่งนะ อันนี้ไม่ได้เก่งนะ ตัวมันเก่งกว่ามันเก่งกว่าตัวพี่อยู่แล้วน้องมันเก่งกว่า roam ตัวนี้อยู่แล้ว คือมันต้องจำกัดด้วยนะครับว่าเก่งกว่ากับ roam ตัวไหนอะไรตัวไหนคือ roam อ่ะมันจะไปสู้ damage ได้ไงมันชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็น mage mage มันก็คือเป็นตัว damage น้อง mage ก็คือตัว damage อ่ะ มันทำ damage ใส่พี่ได้อยู่แล้ว พี่จะเอาอะไรไปสู้มัน ตัวพี่มัน sup roam อ่ะมันจะเอา damage จากไหนสู้เขาครับ ถามดิ เหี้ยอย่างนั้นมันจะเป็น roam ทำไมวะมันก็เป็นตัว damage ไปดิ อันนี้มัน1-1ด้วยแล้วมันเก่งครับ1-1แล้วมันตัวมันเก่งมากเลยครับ ของมันเร็วไม่ใช่อะไรหรอกของมันเร็วครับ ไอ้ควายมึงจะเหลี่ยมไหมวะตัวก็เก่งกว่ามึงมาบวกดิ ไอ้ควายโง่กระจอกแอค เล่นโง่แล้วแอคอีกตัวก็โกงทำแอคอีก สัตว์แม่งเลย โอ้โหตัวก็โกงอ้าวยังสไลด์หลบอีกอะตัวก็โกงเอ้า มันลำเสร็จมันลำเดี๋ยวมันก็ลำอีกแล้วน้องๆเห็นไหมเดี๋ยวมัน ulti ได้อีกแล้วนะใครดูนะไปเดี๋ยวไหนเห็นไหม ulti หมดแล้วนะเดี๋ยวมันกด ulti ได้อีกแล้วนะใครดูนะ เชื่อไหมว่ามันจะกด ulti ได้อีกแล้วมันมี ulti แล้วนะ คือตอนนี้มันมี ulti แล้วนะน้องๆมันจะลำก็ลำได้เลยนะใครดูนะ มีคือ ulti มัน cooldown แค่10 วิเอง เห็นไหม มี ulti แล้วนะมันจะลำใส่พี่ก็ลำได้เลยนะอันนี้มีแล้วเนี่ย เนาะ ไอ้เหี้ยตัวก็โกงกว่าไอ้ควาย หลบก่อนไอ้เหี้ยจะสู้ก็สู้ได้นะแต่หลบไปก่อน หลบไปก่อน ไอ้ตัวมันโดนตัดเลือดเปล่าวะน้องๆคือสะท้อนมันโดนไหมพี่ไม่รู้อ่ะไอ้รอยเลี้ยวมันใช้ skill ใส่แล้วมันจะโดนสะท้อนไหม skill อ่ะ ตอนมัน skill ใส่อ่ะ พี่อันนี้พี่ไม่รู้นะถามความเป็นความรู้หน่อยครับถ้าใครรู้ถ้าใครเล่นรอเลี้ยวครับ อันนี้พี่ไม่รู้นะเพราะว่าพี่ไม่ได้เล่น mage เว้ย mage พวกกระเทยหรือว่าตุ๊ดมันชอบเล่นครับพวกเด็กโปกครับชอบเล่น mage คือมันไม่ใช่ใช้ฝีมือครับ1-1นะหมายถึง1-1อ่ะ เห็นปะ ตัวมันทำไหมตัวมันต้องทำอะไรสไลด์ไปสไลด์มา เป็นตัว skill อ่ะคือพวกนี้มันต้องเอานาตาย่ามาเว้ย คือ mage ต้องเจอ mage เว้ย เขาจะว่า mage ต้องเจอ mage อันนี้มันลำเสร็จแล้วนะใครดูนะเดี๋ยวมันก็มีลำอีกใครดู เดี๋ยวมันก็มี ulti อีกใครดู ก็เดียวนั่นแหละ ulti มันอะ พวกคอกอะชอบเล่นตัวโกงๆเล่นตัวโกงๆใช่ไหมเห็นปะบอกแล้ว เห็นไหมมี ulti อีกแล้วมันก็ลำเห็นปะ แล้วมันลำได้ยาวด้วยถ้าพี่โดน skill หนึ่งมันอะมันจะไม่ cooldown มันจะลดน้อยเว้ย อ้าวไอสัตว์นี่ต้องเจองี้ นี่ เจองี้ แต่อันนี้ไม่มี ulti แต่อันนี้ไม่มี ulti อันนี้ไม่มี ulti แต่มันมีสไลด์แน่นอน โอ้ โอ้ยควาย แม่งโกงจัดเลยตัวเห็นปะน้อง พี่จะอะไรไปสู้มันครับตัวมันคนละระดับกัน ตัวมันละระดับกันตัวมันสู้กันไม่ได้ ต้องเข้าใจด้วยครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับแต่พี่ก็แพ้แต่พี่ก็ตั้งใจเล่นนะแต่พี่ตั้งใจเล่นสู้เลยครับพี่สู้ไหมถามว่าพี่สู้ไหมพี่สู้นะครับอันนี้พี่ไม่อ้างนะพี่ก็แพ้ก็แพ้นะครับ คือพี่อยากแพ้มากไงคือพี่ไม่เคยแพ้ไง แต่แพ้พี่ไม่อ้างนะครับก็คือตัวมันเก่งกว่าครับ แต่ถ้าแพ้พี่ไม่อ้างนะ ก็คือ ก็ตัวเขาเก่งกว่าพี่ก็ต้องแพ้ป่ะ ไม่ใช่ตัวไม่เก่งตัวเก่งเท่ากันอย่างเงี้ยพี่ไม่ว่านะ อันนี้คือตัวโกงกว่าเว้ย ตัวโกงกว่าแล้วมึงอ่ะไอ้ควาย ตัดเลือดมันตัดได้ป่าวะ พี่ดูทรงแล้วตัดเลือดเหมือนจะตัดไม่ได้นะครับ ต้องออกเป็นกำปั้นนะครับ กำปั้นนะ ออกเป็นกำปั้นนะ ออกเป็นกำปั้นนะครับน้องๆ เพื่ออะไรเพื่อแบบอย่าได้พูดมาแล้ว กูจะไม่พลาดให้มึงหรอก <coughs> ไอ้ขวามาดิ รอมาสไลด์เสียสไลด์แล้วก็ทัน สไลด์แล้วก็ตันนะครับไม่ต้องรีบ เราจะไม่รีบทำไมมี ulti แล้วมั้งเนี่ย ulti มึงยังวงมึงยังไม่หมดเลยน่ะมึงกดใช้ ulti ได้อีกรอบนึงพี่ว่า วงมันยังไม่หมดเลยนะ มาดิ อะดีอะดีอะดีเก็บเลือดอีกไอ้ควาย แม่งตัวก็โกงยังจะเก็บเลือดอีก ulti ไม่ถึง10 วิแล้วมั้ง ulti มันอะ น่าจะมี ulti แล้วมั้ง น่าจะมี ulti แล้วมั้งอย่าเราอย่าไปบอกมันมันมี ulti แล้ว มา สองมา โอ้โหมาสองมาช้าเกินไอ้เหี้ยมึงมี cooldown แบบว่าไอ้สัตว์เหมือนไม่มี cooldown นะ มันเหมือนออกไม่มี cooldown นะไม่เป็นไรนะครับ แต่เราต้องสู้ให้สุดนะครับเราไม่ต้อง ไปกลัวนะครับเราสู้ก็สู้ให้สุดไปเลยนะครับน้องๆเห็นปะตัวไม่ต้องมี damage เลยเว้ยตัวมันไม่ต้องมีของไม่ใช่ตัวมันไม่ต้องมีของกันจากพี่เลยเพราะพี่มันไม่มี damage น้องๆเข้าใจด้วย ตัวพี่มันไม่มี damage ครับ ตัวพี่มันไม่มี damage ไม่ได้อ้างนะเว้ยก็ตัวพี่มันไม่มี damage มันจะออกของกันทำไมทีมอะตัวมัน ใช่ปะ ไอ้ควายมึงซัดกูจ่อๆเลยเหรอ คือพี่โดน skill หนึ่งมันแล้วมันยังไงมันก็ skill เร็วเว้ยเห็นปะไอ้เหี้ยลำยังกะลิงไอ้สัตว์ กูโดน skill หนึ่งมึงไอ้เหี้ย อ่ะลองดูดิ skill ดู skill มันดิน้องๆ ไอ้เหี้ยแล้วตัดออกตัดเลือดสู้มันได้ไหมเนี่ยตัดเลือดมันจะตัดไหม มันเหมือนก่อนสะท้อนเหมือนไม่ได้ใช้งานไม่ได้กับ mage ใช่ไหม ใช่ไหมน้องๆคือสะท้อนใช้งานไม่ได้กับมันแน่นอนพี่ดูทรงแล้วเพราะว่าเลือดมันไม่ลดเลย เลือดมันไม่ลดจากการที่มัน อะไรอะ ใช้ skill อะเพราะมันใช้ skill อะมันไม่ได้สะท้อนกับจาก skill ใช่ไหมสักโลสะท้อนอะ หนึ่งหนึ่งอะอันนี้พี่ไม่รู้นะอันนี้พี่ก็ถามเป็นความรู้น้องๆไง ถามเป็นความรู้ไงก็คือไม่รู้ไง คือมันไม่ได้สะท้อนจาก skill ใช่ไหมคือมันเดี๋ยวพี่ยืนให้มัน skill นะเห็นไหมมันสะท้อนไหมไม่สะท้อนเห็นไหม คือสะท้อนมันไม่สะท้อนกับ skill เว้ยมันสะท้อนกับไอ้ skill ตีเว้ย ถ้าเราตีมันอะมันจะสะท้อนแต่ถ้าเราไม่ตีมันมันก็ไม่สะท้อนเว้ยไอ้โล่สะท้อนอะ เห็นไหม คือเราไม่ต้องไปออกนะครับสะท้อนอะคือตัวมันไม่ใช่เป็นตัวตีเป็นตัวเวทนะครับ ออกเป็นของกันนะครับของกันก็เอามาอยู่ได้มั้งดูดิ ไอ้เหี้ยแม่ท่าหนึ่งอย่างเดียวแม่งกูจะตายแล้วมึงดูดิ กู มีการเวทจริงไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยการเวทมันกันได้จริงไหมเนี่ยมันกันได้เท่าไหร่วะทำไม damage ทีเดียวแม่งหายไปเป็นข้อเลยวะน้อง เกินไปปะเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวก็โกงไอ้ควายมันทำไมแอคตีป้อมกู มึงตายกูตัวหนึ่งนะมึงโดนกูตีป้อมจบแน่สัตว์ ไอ้ควาย ไม่จริงไม่เอาในป้อมเลยวะ โอ้กดยอมไหมมึงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแม่งเชิงอยู่นั่นแหละตัวแม่งก็เก่งกว่าไอ้ควาย โง่ไอ้เหี้ยตัวก็เก่งกว่าทำมันเชิงเยอะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวกูเล่นรอเลี้ยวมาตาหน้ามึงเล่นอะไรมา เดี๋ยวพี่เชิญมันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เล่นรอเลี้ยวไอ้หาลากแม่งเล่นตัวก็โกง